เอาจริงๆทุกวันเนี้ยแต่ไม่ได้รวยนะไม่ได้เป็นมหาเศรษฐีแตนแค่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ขยันทำงานแล้วก็พอมีตังค์แต่สำหรับแตนแตนมองว่าแตนให้ในสิ่งที่ลูกพี่ควรทำบางทีไม่ได้มีโอกาสไม่ได้มีวาระนึกอยากจะให้ก็ให้เราจะรวยไปไหนรวยแล้วเอาไปได้ปะไอ้เงินที่เขาใส่ปากอะยังเอาไปไม่ได้เลยไม่ต้องรวยมากหรอกเอาแค่แบบชีวิตนี้แค่พอกินพอใช้แล้วตายไปไม่ไม่เสียแรงที่เกิดมาเป็นมนุษย์ดีกว่าถ้าเรารวยคนเดียวหนูถามจริงบนสวรรค์มันมีธนาคารปะบนสวรรค์หรือว่านรกก็ไม่มีธนาคารถ้าเรารวยมากๆแล้วเราแบบงกงกงกคนเดียวไม่ให้ใครเลยแบบคือเราเป็นผู้รับแล้วเราก็ต้องรู้จักที่จะเป็นผู้ให้ด้วยรู้จักแบ่งปันรู้จักความมีน้ำใจเวลาที่เราได้ให้อะไรใครแล้วแบบให้ด้วยใจโดยที่ไม่หวังอะไรตอบแทนอ่ะมันโคตรจะ happy เลยให้ชาตินี้มีความสุขในชาตินี้แต่ไม่เคยคิดถึงชาติหน้าเลยไม่รู้ว่าชาติหน้ามีจริงไหมชาติหน้าคืออะไรตายไปแล้วไปไหนไม่มีใครรู้ไอ้คนที่ตายไปแล้วมันก็ไม่ยอมโทรมาบอกเลยเฮ้ยอยู่นี่นะเฮ้ยอยู่นี่นะมันน่าจะโทรมาบอกบ้างมันน่าจะโทรมาบอกบ้างมันก็ไม่โทรมันก็ไม่โทรน่าจะดูแลกันไม่ต้องรอให้เขาตายแล้วส่งพวงหลีดไม่ต้องรอให้เขาตายแล้วซื้อของไปเซ่นไหว้ไปเคาะฝาโลงเขาก็ไม่รู้เรื่องแล้วเพราะเขาตายไปแล้วอยู่ไหนไม่รู้คนเราเนี่ยต้องทำในชาตินี้ไม่ต้องรอให้ตายหรือรอไปถึงชาติหน้าบาปกับบุญเป็นไงแต่ไม่รู้เหมือนกันรู้แต่ว่าบาปตัวแบนๆบาปบุญบุญตัวกลมๆบุญเป็นไงแต่ไม่รู้รู้แค่ว่าเฮ้ยฉัน happy ว่ะฉันมีความสุขได้แบ่งปันคนที่ที่เราอยากให้ในชาตินี้แต่ว่านะความรวยมันอยู่ที่ความพอใจถ้าคนไม่พอใจต่อให้มีเป็นหมื่นล้านก็ไม่รวยสำหรับเขา